เรามาดูอีกหนึ่งปัญหาที่คุณผู้ชมร้องเรียนมาเรื่องนี้น่าเศร้านะครับสำหรับใครที่ไปทำบุญเถ้ากระดูกของญาติผู้เสียชีวิตในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าไปถึงที่วัดแล้ว โกศที่บรรจุอัฐินั้นถูกรื้อทิ้งกระจายหมดเลยนะครับและมีโจรนั้นขโมยแต่โกศทองเหลืองกับโกศโลหะไปโกศพลาสติกเนี่ยเอาไปแต่เหรียญโกศพลาสติกบรรจุกระดูกผู้ล่วงลับบางส่วนนั้นถูกทิ้งไว้ริมกำแพงวัดหนองหงส์ตำบลหนองหงส์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ครับคนร้ายงัดโกศบรรจุกระดูกโดยสำรวจพบว่าคนร้ายเลือกเอาเฉพาะโกศที่เป็นทองเหลืองและอลูมิเนียมไปครับส่วนโกศพลาสติกก็เทกระดูกออกแล้วก็นำเศษเงินไปครับชาวบ้านที่ทราบข่าวก็ทยอยเดินทางมาดูโกศบรรพบุรุษกันจำนวนมากแล้วต่างสาปแช่งการกระทำของคนร้ายนายคำภูแลกระสินบอกว่าไม่คิดว่าจะมีคนที่กล้าทำลักษณะนี้เพราะเป็นการเทกระดูกบรรพบุรุษทิ้งไว้ทำร้ายจิตใจลูกหลานของผู้ตายจึงอยากจะให้เจ้าหน้าที่เร่งจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีและคาดว่าจะเป็นคนในพื้นที่
เสียใจมากๆเลยครับเห็นทำแบบนี้พ่อแม่พี่น้องทั้งลูกหลานทั้งทุกคนนะครับที่เสียใจอย่างนี้เสียใจมากเลยครับ ที่เห็นอย่างนี้ผมอยากให้จับมาดำเนินคดีได้คือยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับผมอย่างนี้ผมไม่เคยเห็นครับ
พลตำรวจตรีชัยเดชปานรักษาผู้บังคับการตำรวจภูธรบุรีรัมย์สั่งการให้สภ.หนองหงส์เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี